สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี FC สวัสดีคุณลูกค้า สวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ใครที่กำลังมองหา วีโก้ 4 ประตูนะครับ เป็นตัวแชมป์จดทะเบียนปี 2013 เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.5 นะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก ราคาบอกก่อนเลย 395,000 บาทเท่านั้นนะครับ ล้อแม็กพร้อมแต่งท่อ มาเพื่อความบันเทิงเล็กน้อยนะครับ เสียงท่อเพราะมากนะครับ รถสวยเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ เรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกครับ อันดับแรกที่ต้องดูวีโก้ก็คือ แผ่นเพจครับ แผ่นเพจปี 13 นะครับ ให้ดูน็อตก่อนเลยครับคือขยับครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ แก้มซ้ายเดิมครับน็อตสวย ซุ้มสวยนะครับ กาวเดิมนะครับ มาคานหน้าครับ คานหน้าเดิม มีตัวเลขให้เรียบร้อยนะครับ แก้มขวาครับ สวยเดิม ซอกซุ้มเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ กาวตะเข็บสวย โลโก้ toyota ยังอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ VN Turbo นะครับ ไฟหน้าติดหมองนิดนึง เดี๋ยวจัดการขัดให้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับ ยังไม่ได้บิ้วอย่างอื่นนะครับ ล้างอย่างเดียว มาดูสี ภายนอกโดยรวมนะครับ วันนี้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ กันชนหน้าสวยนะครับ แก้มขวาสวยนะครับ มาดูล้อแม็กกันก่อนครับ เป็นล้อแม็ก ขอบ 18 นะครับ TE ก้านยกขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง 235 45 18 นะครับ ของ Maxxis นะครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VN แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ มีไม้พร้อม สีรอบคันสวยครับ เป็นสีขาว สีนิยมนะครับวีโก้แชมป์4ประตูเตี้ย ตัวนี้พิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ตัว E 2005 E ครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนิดหน่อยครับ นี่ครับ ตะเข็บเดิมนะครับ ฝาท้ายชิ้นเดิมครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ กาวอะไรไม่แตกนะครับ ด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่เคยมีบรรทุกของหนักนะครับ สวยใสเลยนะ สวยใสจริงๆ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ มาดูสีฝั่งซ้ายนะครับ แถบกาวอยู่ครบนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดที่หาห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับคันนี้ รถสวยจริงๆ สาวกวีโก้นะครับด่วนๆนะครับ 395,000 บาทเท่านั้นนะครับปี 13 ครับ อ่ะมาดูภายในกันหน่อยครับ กระจกไฟฟ้า4บานเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะครับเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กเพราะว่าเป็นตัว E นะครับ 2.5e เกียร์ธรรมดานะครับหัวเกียร์ แต่งนิดหน่อยนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยครับ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ 96,000 มีเกวัด บูทมาให้นิดนึงนะครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับเป็น CD MP3 นะครับเดิมๆ ฝ้าเพดานสะอาดสวยใสครับ ฝ้าเพดานสะอาดสวยใส มาดูเบาะที่นั่งข้างหลังนิดนึงครับ สะอาด ไม่มีกลิ่นอับนะครับเส้นกาวขอบกระบะด้านขวานะครับ เดิมๆจริงๆมาดู ซอกมุมนิดหน่อยนะครับประตูหลังขวาเสากลางนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบ แล้วก็ ซอกประตูขวาครับ สวยปิ้งเลยครับ มาดูฝั่งซ้ายครับ แผงประตูสวยทุกจุดนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับซอกประตูซ้ายครับสวยเดิม ซอกประตูหลังขวาหรือว่าเสากลางนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับเดิมๆจริงๆ สวยงามมากครับคันนี้ ให้ดูเม็ดอาร์คหน่อยครับเม็ดอาร์คขอบประตูครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นแถวนะครับนี่คือบ่งบอกถึงความเดิมนะครับรถไม่เคยโดนไม่เคยชนนะครับ โชว์กันไปเลยครับชัดเจนนะครับโอเคนะครับดูรายละเอียดรถกันไปแล้วนะครับรถคันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งจดทะเบียนปี 2013 นะครับเครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดาเป็น วีโก้แช้ม4ประตูเตี้ยเครื่อง VN นะครับ vn turbo นะครับ ล้อแม็ก ใส่มาให้พร้อมแต่งท่อนิดหน่อยนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ เสียงท่อเพราะมากรถสวยมากรถสวยเดิมเลยนะครับตามที่ได้เห็นไปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ ราคา 395,000 บาทนะครับ วีโก้แชมป์ครับขอบคุณครับ